รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงานจากโรงเรียนอัสสัมชัญระยองกลุ่มที่สี่ จะมาพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับถนนยมจินดา มารู้จักกับทีมงานของพวกเรากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเบญญาภา สมประสิทธิ์
And you bet I felt it. I tried to beat you, but
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเชษฐาอยู่สุข
Cracks. Now I'm trying to get
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐนันท์ เกณฑ์
Done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐวดีวงศ์ไพศาล
Reckon it's again my turn to
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชลธรเกษม
some, but I won't hesitate
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกวินนุชสุขมงคลค่ะ
no more. It
วันนี้เรามีแขกรับเชิญผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับถนนยมจินดากับเราก็คือน้าน้อย เราไปพบน้าน้อยกันเลยดีกว่าน้อย
Mm-hmm.
สวัสดีค่ะน้าน้อย วันนี้พวกเราทีมงานจะมาขอสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับถนนยมจินดาหน่อยนะคะ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะเด็กๆเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรานะคะ สวัสดีน้าน้อยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
And sing, we're just one big family.
น้าน้อยคะขอสอบถามความเป็นมาเกี่ยวกับถนนเส้นนี้หน่อยนะคะ
ถนนเส้นนี้เรียกถนนยมจินดานะคะเป็นถนนเก่าแก่ของจังหวัดระยองค่ะ เป็นถนนที่เมื่อก่อนมีความสำคัญมากเป็นแหล่งที่มีความเจริญในแถบจังหวัดระยองค่ะ
น้าน้อยคะศาลเจ้าข้างบ้านน้าน้อยนี่เอาไว้ทำอะไรเหรอคะ
เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะเป็นศาลเจ้าที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความเลื่อมใสของคนระยองมากโดยเฉพาะพวกชาวประมงนะคะจะนิยมมาไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมก่อนที่จะออกเรือค่ะ แล้วก็ทุกปีศาลเจ้าเนี้ยจะมีเทศกาลกินเจถ้า เด็กๆชอบทานเจมาทานได้เลยนะคะ ทางศาลเจ้ามีบริการให้ทานเจสามมื้อโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะแล้วน้าน้อยมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
อ๋อน้าน้อยเป็นคนระยองค่ะน้าน้อยเกิดเกิดที่จังหวัดระยองโดยตรงแล้วก็เรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลระยองที่โรงเรียนอนุบาลแล้วก็เรียนประถมที่ โรงเรียนวัดป่าค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามาที่ถนนยมจินดาควรจะมาร้านไหนบ้างคะ
ถ้ามาเดินเล่นที่ยมจินดานะคะเรามีร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็ร้านขนมอร่อยๆหลายที่เลยค่ะเช่นร้านอาหารก็มีร้านคุณครูหมูนะคะหรือว่าจะแวะทานกาแฟที่ร้านระยองแล้วก็มีขนมอร่อยๆเป็นขนมไทยดั้งเดิมร้านเจ๊ตุ่มค่ะ
ขอสอบถามวันเปิดแล้วก็
เวลาด้วยได้ไหมคะ
ช่วงร้านอาหารหรือร้านขนมร้านกาแฟเนี่ยมีมีทุกวันนะคะ แต่นอกจากนี้เรายังมีเทศกาลของจังหวัดแต่ละเดือนทุกวันศุกร์และวันเสาร์ต้นเดือนค่ะ สามารถมาเดินได้เป็นถนนคนเดิน แล้วก็มีของขายที่เป็นของไทยๆค่ะ
หนูแปลกใจค่ะว่าทำไมถนนสายนี้ถึงชื่อว่าถนนยมจินดาค่ะ
ค่ะตามที่แจ้งว่าถนนนี้มีความสำคัญ แล้วก็เป็นถนนที่มีความเจริญมากยมจินดาเนี่ยเป็นนามของท่านเจ้าเมืองระยองค่ะ ก็เลยมาตั้งเป็นชื่อถนนยมจินดาค่ะ
แล้วส่วนของตรงนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นเครื่องภาชนะเดิมที่เป็นดินเผาค่ะทำด้วยมือค่ะ
เอาไว้ทำอะไรได้เหรอคะ
เดิมจะเป็นใส่พวกของใช้ทั่วไปเล็กๆน้อยๆนะคะ
แล้ววันนี้สามารถจุดเทียนได้ใช่ไหมคะ
เป็นเชิงเทียนโบราณนะคะ
หลังจากที่เราได้รับความรู้จากอาน้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูถนนยมจินดาในขณะนี้ว่าต่างจากอดีตยังไงค่ะ
เมื่อสักครู่เราได้ข้อมูลจากนาน้อยมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาทราบข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณย่ากิมลังกันเลยดีกว่า
Done run out, I'll be giving it my best.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะเอาอะไรอะคะ เอา เอาโรงแรม มีโรงแรมของสิริโรจน์เป็นโรงแรมแรกสายนี้ แล้วมาโรงแรมที่สองก็โรงแรมพัดเกงโรงแรมที่สามคงยืนนาน หนูถามมาว่าโรงแรมเขามีเป็นอะไร โรงแรมเป็นไม้ ไม่ใช่โรงแรมเป็นตึกเขาก็อยู่กันอย่างนั้นแหละคนเยอะ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่พักโรงแรมนี่จะเป็นชาวอะไร
ก็เป็นชาวจีนมีชาวไทยมี เขาพ่อค้าพ่อค้าผ่านทางนี้ก็ต้องแวะที่โรงแรมแถวนี้นะ
ค่ะแล้วสมัยก่อนเมื่อเมื่อสมัยก่อนนี่มีโรงหนังบ้างไหมอะ
มีค่ะเขามีสองโรงหนัง โรงหนังเกษมพาณิชย์เป็นโรงหนัง แล้วก็วิกวงกลมนี่เป็นโรงสำหรับเอาไว้ลิเกเลย
อ๋อวิกนี่คือสำหรับลิเกเลยใช่ไหม
แล้วโรงหนังปัจจุบันยัง
ไม่มีแล้วค่ะ
ทำไมถึงไม่มีแล้ว
เขาลื้อออกเขาเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ เขาเปลี่ยนเป็นบ้านอยู่กันค่ะ
แล้วโรงแรมที่คุณย่าบอกนี่ตอนนี้ยัง
หมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีเลย
เปลี่ยนกลายเป็นบ้านหมดเลย
เป็นบ้านกันไปหมดเลย
แล้วคนสมัยแถวเนี้ยค่ะเขาอยู่กันมานานมากแล้วเหรอคะ
โอ้นานมาก นานมาก ถนนนี่เป็นทรายนะ สมัยเป็นทรายเขาก็อยู่ปูนก็อยู่กัน
เขา เพิ่งเปลี่ยนเป็นปูนเมื่อสัก
เป็นปูนเมื่อสักเจ็ดแปดสิบปีมันก็อายุย่าแปดสิบกว่าแล้วอ่ะ แล้วเขาก็เปลี่ยนไปแล้วไงแต่สมัยก่อนเขาเป็นทราย
แล้วคุณย่าอยู่ที่นี่มานานแล้ว
คุณย่าอยู่ที่นี่มาหกหกสิบกว่าปีแล้ว
ก่อนที่คุณย่าจะมานี่คุณย่าอยู่แถวไหนนะคะ
ย่าอยู่จังหวัดตราด
ไม่ใช่คนระยอง
ไม่ใช่คนระยองแท้จะมาทันเหตุการณ์
แล้ววันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณนะคะคุณย่า
ค่ะ
Just to try to see it clearer, but my breath
เราจะมาพาท่านผู้ชมเดินดูถนนยมจินดากันเลยนะคะเชิญค่ะ
left. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the
นอกจากระยองจะเป็นเมืองที่มีชายหาดสวยงาม มีเกาะเสม็ด เกาะทะลุ แล้วยังมีย่านเมืองเก่าอย่างถนนยมจินดา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดจากนักท่องเที่ยว ย่านเมืองเก่าอย่างถนนยมจินดานี้ เป็นถนนสายแรกของเมืองระยองที่ทอดยาวขนานไปกับแม่น้ำระยอง ซึ่งเป็นแหล่งการค้าแห่งแรกของเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกในอดีต ถนนสายนี้เกิดจากการดำริของเจ้าเมืองระยองคนสุดท้าย มีนามเดิมว่า พระศรีสมุทรโภคหรืออิ่มยมจินดา ที่ตัดถนนขึ้นกลางเมืองในยุคที่มีการคมนาคมอย่างพึ่งพาสายน้ำเป็นหลัก นับจากนั้นมาแหล่งการค้าจึงย้ายจากในน้ำมาบนบก และถนนยมจินดาก็กลายเป็นศูนย์กลางเมืองระยองนับแต่นั้นมา
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm.
แต่ด้วยความเจริญของบ้านเมืองที่ผ่านยุคผ่านสมัย ก็ทำให้ย่านเศรษฐกิจสำคัญอย่างถนนยมจินดาโรยราไปตามกาลเวลา ชาวเมืองระยองและชุมชนบริเวณนั้นได้ตั้งกลุ่มชมรมอนุรักษ์ฟื้นฟูเมืองระยอง ร่วมมือกับเทศบาล ฟื้นฟูย่านเก่ากลับมาอีกครั้ง โดยอาศัยมนต์เสน่ห์ของความเก่าแก่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกการฟื้นฟูกลับมาให้คงสภาพเดิม แต่ก็ยังคงหลงเหลือความเป็นอดีตอยู่ให้เราได้เห็น ในสมัยก่อนถนนยมจินดามีโรงแรมและโรงหนังที่สร้างด้วยไม้ ในปัจจุบันไม่มีแล้ว ได้ถูกรื้อปรับเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแทน
Complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 do, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon da ba ba boom ba boom. Whoa, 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 oh, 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 uh-huh. Mm-hmm.
วันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณนาน้อยกับคุณย่ากิมลังที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอถนนยมจินดาเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อดีกว่าค่ะ
To rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you will find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. I'm yours. Ah. Oh, I'm yours. Oh, I'm yours. Oh, whoa. Baby, you believe I'm yours.